เปิดตัวแล้วที่ยุโรป Fairphone สี่ สมาร์ทโฟนที่สามารถซ่อมได้เองทุกจุด ประกันนาน ห้า ปี ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รองรับ ห้าจี ในราคาประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาท รอช้อปกันให้ฟินกับแคมเปญ Shopee สิบ เดือน สิบ ด้วย Prehyp สิบ เดือน สิบ Brands Festival ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สิบ ตุลาคมนี้ครับ ช้อปโปร สิบ เดือน สิบ รับโค้ดส่วนลด Shopee Mall ลดสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดิลปังแบรนด์ดัง สิบ แบรนด์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สนใจเก็บโค้ดส่วนลด คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ยุโรปที่มีชื่อว่า Fairphone สี่ โดยมาพร้อมกับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีเลยทีเดียวครับ และมีจุดเด่นที่ผู้ใช้สามารถซ่อมได้เอง ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมมีอะไหล่วางจำหน่ายให้ผู้ใช้สามารถซื้อไปซ่อมได้เองได้อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟน Fairphone สี่ มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า มาพร้อมฝาหลังพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมมาตรฐานกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ และมาตรฐานการทดสอบความแข็งแรง Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี พร้อมกับดีไซน์แบบ modular ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถถอดประกอบชิ้นส่วนเองได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ แบตเตอรี่ กล้องหน้า กล้องหลัง ซึ่งได้รับคะแนนการซ่อมแซมจาก French Repairability Index สูงถึง เก้าจุดสอง เต็ม สิบ คะแนน ซึ่งหมายความว่าสามารถซ่อมแซมได้ง่ายครับ Fairphone สี่ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้าจี ให้แรมขนาดสูงสุด แปด กิก พร้อมรอมความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ไอกล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้ครับยังมีเซ็นเซอร์ ที โอ เอฟ สำหรับตรวจจับระยะชัดตื้น รวมถึง Color Sensor สำหรับตรวจวัดสีในตัวครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพันเก้าร้อยห้า มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ Fairphone สี่ ยังรับประกันตัวเครื่องนานสูงสุด ห้า ปีเลยทีเดียวครับ สมาร์ทโฟน Fairphone สี่ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ยุโรปวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ